ความพีคมาเยือนถึงสามน้ำ ทุกคนฟังไม่ผิดนะ ความพีคมาเยือนถึงสามน้ำ ซึ่งสำหรับตัวฝ้ายเนี่ยพีคมากค่ะ จะพีคไงเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนอะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่บิ๊กมีอะไรมั่ง
รก
รก
น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำไขมัน
อืมเตรียมให้นม
ที่จะเตรียมในการที่จะให้นมลูกนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หรือจะฝ้ายนะคะ มาถึง อี พี นี้ทุกคนค่ะ ฝ้ายเดินทางมาถึงไตรมาสที่สาม หรือว่าเป็นการจบ วีคที่ ยี่สิบสี่ ก้าวเข้าสู่วีคที่ ยี่สิบห้า แล้ว แต่ว่าณวันนี้ที่ฝ้ายอัดคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งตอนที่โพสต์เนี่ยก็คงล่วงเลยไปแล้วแหละ <laughs> ก็คือณวันนี้จริงๆแล้วฝ้ายเริ่มเข้าสู่สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด กันแล้ว ก็คือประมาณ เจ็ด เดือน ไวมาก คือไวแบบ เฮ้ย อีกไม่กี่แบบ อีกไม่กี่สัปดาห์ อีกแบบ ประมาณ สอง เดือนแล้วกันตีกลมๆแล้วกันเนาะ ก็จะได้เห็นหน้าน้องละลินที่อยู่ในนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นมาถึง อี พี นี้เนี่ย สิ่งที่ฝ้ายจะมาบอกทุกคนก็คือความเปลี่ยนแปลงในการเดินทางมาถึงไตรมาสที่สาม ในช่วงแรก ซึ่งฝ้ายเชื่อว่าไตรมาสที่สามเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกแน่นอน ก็เลยเฮ้ยรีบอัดคลิปตอนนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งจะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยความพีคมาเยือนถึงสามน้ำ ทุกคนฟังไม่ผิดนะ ความพีคมาเยือนถึงสามน้ำ มีสามน้ำเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ของฝ้ายน้ำแรกเลยก็คือน้ำตาล คือทุกคนค่ะ ใครที่เป็นแม่ๆเนี่ย ในช่วงประมาณแบบ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นส่วนใหญ่นะ คุณหมออ่ะ ก็จะให้แม่ๆทุกคนตรวจน้ำตาล ซึ่งตรวจน้ำตาลที่ว่านี้เดี๋ยวฝ้ายจะอัดเป็นคลิปแยกให้อีกหนึ่งคลิป โดยเฉพาะที่ว่าด้วยเรื่องน้ำตาลกันเลย แต่ว่าเกริ่นให้ฟังคร่าวๆว่าจะต้องรับการตรวจเพื่อเช็คว่าคุณแม่เนี่ยมีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานของคนตั้งครรภ์หรือเปล่า ซึ่งสำหรับตัวฝ้ายเนี่ยพีคมากค่ะ จะพีคไงเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนอะอ่ะ มาถึงน้ำที่สองก็คือน้ำหนัก ทุกคนมาถึง อี พี นี้เนี่ย หรือเดินทางมาถึงช่วงไตรมาสสุดท้ายแล้วอะน้ำหนักของฝ้ายนะ จากเริ่มตั้งครรภ์จนถึงวันนี้ น้ำหนักของฝ้ายเนี่ยขึ้นมาถึง เจ็ด กิโลเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คือบางคนบอกว่าเฮ้ยมากไปหรือเปล่าบางคนรู้สึกน้อยไปหรือเปล่า แต่ว่าฝ้ายก็คือปรึกษากับคุณหมอทุกเดือนที่ไปตรวจ คุณหมอก็บอกว่าพอดีกำลังดีไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป แล้วก็น้ำหนักของเบบีของฝ้ายนะคะ ตัวฝ้ายขึ้นมาเจ็ดโลใช่ไหม แต่เบบีของฝ้ายตอนนี้มีน้ำหนักหนึ่งกิโล เท่ากับว่าอีกหกกิโลเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบต่างๆ ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่บิ๊กมีอะไรมั่ง
รก
รก
น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำไขมัน
อืมเตรียมให้นม
ที่จะเตรียมในการที่จะให้นมลูกนั่นเองนะคะ ก็ฉะนั้นแม่ๆไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ๊ะเด็กยังตัวนิดเดียวทำไมน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็มันควรที่จะขึ้นอยู่แล้ว ถ้าไม่ขึ้นน่ะแปลก แต่ว่าขึ้นมากขึ้นน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งพอน้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ยถามว่าสิ่งที่มันตามมาคืออะไร แม่ๆทุกคนหลายคนเป็น มันจะอยากของหวานมากขึ้น ทั้งของหวานแบบหวานเย็นเอยไอติมเค้ก จากเดิมที่ฝ้ายก็เป็นคนกินนะ แต่มันอยากอะทุกคน แต่ว่าขอเตือนทุกคนเลยนะว่า กินได้กินแค่พอหายอยาก แต่อย่ากินจนอิ่มสำหรับของหวานนะ แต่ของคาวเนี่ยโปรตีนเอยอะไรที่มันเป็นสารอาหารที่ดีๆกินไปเลย และสิ่งที่ตามมาที่สองก็คือ รอบพุงของเราหรือว่าเบบีที่อยู่ข้างในพุงมันจะพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ คือที่ฝ้ายบอกเมื่อ อี พี ที่แล้วที่เกี่ยวกับไตรมาสที่สองอ่ะ คนเริ่มดูออกบ้างว่าฝ้ายท้อง แต่มาถึง อี พี นี้ก็คือทุกคนเรียกคุณแม่หมดเลย <laughs> ทุกคนเรียกคุณแม่ฝ้าย เฮ้ยมันก็แปลกๆเหมือนกันกับคำนี้ตอนมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่า คือพุงของเรามันใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ กางเกงที่ซื้อมาสำหรับคนตั้งครรภ์ก็เริ่มที่จะแบบต้องแบบปลดตะขอหรือว่าเอาให้มันแบบไซส์ขยายมากที่สุด หรือแม้แต่ชุดเดรสที่ซื้อมาช่วงแรกก็ว่าใหญ่แล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีความตึงคือพุงฝ้ายอะรอบสะดือวัดกันได้ง่ายใช่ไหมจากเดิมฝ้ายยี่สิบหก พอเริ่มแบบท้องมาเรื่อยๆมาถึงสามสิบจนถึงวันนี้นะเจ็ดเดือนรอบแบบรอบสะดือของฝ้ายตรงเนี้ยมาถึงแบบประมาณสามสิบสองนิ้วแล้วอะเออ
โอ
ดูแบบ
้
<laughs> ดูน่าตกใจป่ะ แต่ไม่เป็นไรคลอดเบบีก่อน <laughs> ค่อยว่ากัน ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องมาคิดนะคะ ที่ตามมาอย่างที่สามก็คือพอน้ำหนักตัวเยอะขึ้น พุงเราใหญ่ขึ้นด้านหน้ามันขยายใช่ไหมทำให้ปวดหลัง เออซึ่งตอนแรกฝ้ายก็ไม่คิดว่าฝ้ายจะเป็นนะ แต่ตอนเนี้ยเป็นแล้วบางทีเรานั่งท่าเดิมนานๆ เรานอนท่าเดิมนานๆ แล้วแบบในช่วงเนี้ยเขาก็แนะนำให้คุณแม่เริ่มนอนตะแคงได้แล้ว ซึ่งแม่ฝ้ายเนี่ยเป็นคนบอกอย่างดีอย่างดีเลยว่าฝ้ายลูกจะนอนหงายไม่ได้แล้วนะ มันจะแบบ ไม่สบายตัวอัดซึ่งเป็นไหม เป็น เป็นจริงๆ เมื่อยหลังปวดหลังใช่ไหม เป็นตะคริวแล้วก็เหนื่อยง่าย ยอมรับว่าเหนื่อยง่ายขึ้น ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ตามมา เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ มดลูกเราขยายน้องตัวใหญ่ขึ้น มันก็จะไปกดไปบีบไปทับทั้งการหายใจทั้งแบบกระเพาะปัสสาวะ เออ แล้วก็ทำให้เราต้องแบบปวดฉี่หรือว่าปวดปัสสาวะเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น จากเดิมที่ฝ้ายเคยบอกจำได้ไหมว่ากลางคืนเนี่ยเข้าประมาณแค่หนึ่งครั้ง ตอนเนี้ยเริ่มสองครั้งมาแล้ว แล้วก็ยิ่งในช่วงระหว่างวัน โอ้โห ถ้าวันไหนที่แบบดื่มน้ำเยอะๆนะทุกคน เดินเข้าห้องน้ำนี่ชั่วโมงละครั้งก็ว่าได้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติดื่มน้ำเยอะๆเข้าไว้ดีกับคุณแม่อย่างแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้เป็นน้ำที่สองคือน้ำหนักเยอะหน่อยเนาะ <laughs> ขึ้นตามน้ำหนักของตัวเอง น้ำที่สามหรือว่าน้ำสุดท้ายก็คือน้ำเสียง เฮ้ยน้ำเสียงคืออะไร จะบอกว่าในวีคที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเบบีหรือว่าลูกในท้องของเราเนี่ยเขาจะเริ่มได้ยินเสียงคุณแม่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะเสียงคุณแม่ที่พูดอย่างเดียวนะ เสียงหายใจ เสียงหัวใจเต้น เขาก็ได้ยินเหมือนกัน ฉะนั้นมาถึงในช่วงนี้ ฝ้ายจึงเริ่มในการคุยกับเบบีแล้วอ่ะคือเราคุยไปแน่นอนเขาตอบโต้เป็นเสียงไม่ได้ใช่ไหม แต่เขาจะมาเป็นการดิ้นตุ๊บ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 ออกมา ซึ่งฝ้ายคุยกับเขาทุกวันนะทุกคน หรือทุกๆวันทุกคืนเนี่ยก่อนนอนฝ้ายก็จะเปิดเพลงแบบ เป็นเพลงบรรเลงสำหรับ baby เนี่ยเปิดให้เขาฟังทุกวันก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้เขาฟังเขาเชื่อกันไว้เนาะมันมีงานวิจัยว่าเออจะช่วยให้ลูกแบบสมองพัฒนงพัฒนาก็ว่ากันไปเราก็เชื่ออย่างนั้นนะก็เลยแล้วตัวเองเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว ก็เลยเปิดเป็นการ relax ซึ่งถึงลูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ถึงความเป็นแม่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากงานจากความเครียดที่เราเจอบางทีในระหว่างวันอะไรเงี้ยก็ทั้งหมดนี้เป็น สาม ข้อ สาม น้ำง่ายๆนะคะ ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในช่วงไตรมาสที่ สาม ในภาคแรกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาคต่อไปจะมีอะไรหรือเปล่าอาจจะมีหรือไม่มีก็รอติดตามในหรือจะฝ้ายแล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีประโยชน์หรือแม่ๆเจออะไรมาแชร์ให้ฝ้ายรู้หน่อยจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe หรือจะฝ้ายด้วยนะคะ ลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวไปเปิดเพลงให้เบบีฟังแล้วคืนนี้ ลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ